เรื่องย่อละคร ตะวันตกดิน เรื่องราวของมนุษย์และความทะเยอทะยาน พร้อมเปิดโปงวงสังคมไฮโซ และเสียดสีระบบข้าราชการของไทย เหมือนกับชีวิตของคนเราที่ขึ้นไปจุดสูงสุด แล้วตกลงมาเหมือนดั่งตะวันตกดิน โสรวานเป็นชายหนุ่มที่มาจากครอบครัวยากจน มีความทะเยอทะยานสูง แต่ด้วยความที่เป็นคนฉลาด อ่อนน้อมถ่อมตน และรู้จักวิธีเข้าหาผู้ใหญ่ บวกกับมีความสามารถในการทำงาน ทำให้เขาพาตัวเองไต่เต้าขึ้นมา เป็นเลขานุการเอกของเวท ผู้อำนวยการใหญ่ขององค์กร ด้วยวัยไม่ถึง สามสิบ ปี โสรวานทุ่มเททำให้เวททั้งรักและไว้วางใจในตัวเขา รวมไปถึงวิทู ภรรยาสาวสวยของเวท ที่ให้ความสนิทสนมกับโสรวานเหมือนเป็นคนในครอบครัว ทั้งวิทูและโสรวานต่างฮึกเหิมและมั่นใจในอำนาจบารมีของเวท ว่าจะผลักดันพาชีวิตของเธอและเขาให้ก้าวสู่ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ทันธิกาเป็นหญิงสาวที่เติบโตมาจากครอบครัวที่อบอุ่น โลกของทันธิกามีเพียงสีขาวกับสีดำ สำหรับเธอไม่มีคำว่าตรงกลาง ถ้าไม่ถูกก็คือผิด ทันธิกาจึงกลายเป็นคนแปลกสำหรับบางสังคม ทันธิกาได้เจอกับโสรวานครั้งแรกที่งานวันเกิดของวิทูน้าสาว ทุกคนต่างพากันชื่นชมเวทที่มีลูกน้องทั้งหล่อและขยัน ยกเว้นทันธิกาที่แอบนึกดูถูกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ช่างประจบสอพลอ และความแปลกแยกของทันธิกา ก็ทำให้โสรวานให้ความสนใจในตัวเธอ เช่นเดียวกับอัยรา หนุ่มนักธุรกิจมาดเพลย์บอย ที่พยายามจะเข้ามาตีสนิทกับเธอ ทั้งโสรวานและอัยราต่างไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วเป็นทุนเดิม เพราะทั้งสองต่างรู้เท่าทันกันในทุกๆเรื่อง แต่แตกต่างกันตรงที่อัยรามีคุณ ซึ่งเป็นหญิงม่ายสูงวัยกว่า และเป็นแม่ของเพื่อนสนิทที่ให้การอุปถัมภ์ส่งอัยราเรียนจนจบมหาวิทยาลัย จนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันอย่างลับๆ หลังงานวันเกิดวิทู โสรวานพยายามติดต่อหาทันธิกา แต่ทันธิกาแสดงอาการปฏิเสธอย่างชัดเจน เมื่อธินกรรู้ว่าโสรวานเป็นคนของเวท จึงแสดงท่าทีให้รู้ว่าเขาไม่ยินดีที่จะต้อนรับโสรวานเท่าไรนัก ผิดกับอัยราที่วางแผนเข้าจีบทันธิกา โดยเข้าทางธินกรก่อน และดูเหมือนว่าอัยราจะคิดถูก วันหนึ่ง เวทมีอาการหัวใจวายและเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ด้วยรู้ดีว่าอำนาจและบารมีที่เคยคุ้มครองนั้นได้ดับลงไปแล้ว พร้อมกับชีวิตของเวท จึงเป็นโอกาสของอัยราที่จะเข้ามาทำคะแนนกับทันธิกา คุณจับความรู้สึกของอัยราได้ว่าเขากำลังตกอยู่ในความรักใครสักคน เมื่อเจ้านายคนใหม่ย้ายเข้ามา โสรวานก็ตกกระป๋อง ถูกเตะย้ายไปทำงานในตำแหน่งที่ไม่มีความสำคัญอะไร ในแต่ละวันของโสรวานจึงผ่านไปอย่างร้อนรุ่มและไร้ความสุข เช่นเดียวกับวิทู เมื่อขาดสามี เธอย่อมหวาดหวั่นและขาดความมั่นใจในชีวิต ด้านไฮโซสาวจอมเฉา สาวิกา เบื้องหน้าโชว์รวย ขึ้นชื่อว่าเป็นไฮโซจอมปลอม ออกตัวว่าเป็นเพื่อนวิทู แต่เบื้องหลังพร้อมเสียบแทงเพื่อนในชนชั้นสังคมตลอด ใช้ชีวิตอยู่กินกับชนะสามีตัวแสบ ที่ชีวิตจริงจอมปลอม ไม่รวยเหมือนที่ทุกคนคิด แอบส่งเมียตัวเองให้คนใหญ่คนโต เพื่อกลโกงธุรกิจต่างๆกับท่าน เป็นผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศ สำหรับท่าน เซ็กเปรียบเสมือนเกมที่ท้าทายอำนาจฝ่ายต่ำของมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยกิเลส ตัณหา ราคะ และท่านคือผู้กำหนดกติกา แต่ตอนนี้เกมได้เปลี่ยนไปแล้ว ท่านแอบชอบทันธิกามาก เพราะนอกจากความสวยแล้ว ความเป็นคนตรงไปตรงมา ยิ่งทันธิกาแสดงตัวตนฝืนอำนาจของท่านมากแค่ไหน ท่านก็ยิ่งอยากได้เธอมากขึ้นเท่านั้น ทันธิกากับภัตราได้ช่วยเหลือป้าเฉวียน แม่ของโสรวาน ที่เป็นลมล้มข้างถนนไปส่งโรงพยาบาล และทำให้ทันธิกาได้รู้จักกับโสรวานอีกมุมหนึ่งจากแม่ของเขา เมื่อทันธิกาเจอกับโสรวานอีกครั้ง เธอจึงเริ่มมองเขาในมุมบวกมากขึ้น จากวันนั้นทันธิกาก็เริ่มเปิดใจและยอมรับในตัวโสรวานมากขึ้น โสรวานก็เริ่มเรียนรู้ความคิดของทันธิกา วิทูมาพบท่านตามลำพังอย่างระมัดระวังตัว เพราะรู้ดีถึงกิตติศัพท์ว่าท่านเป็นผู้ชายประเภทไหน ท่านตอบรับยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือโสรวานโดยไม่มีเงื่อนไขอะไร สัตว์ร้ายมักจะทำให้เหยื่อตายใจก่อนขย่ำ เมื่อโสรวานไปทำงาน หัวหน้าปฏิบัติกับเขาด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือไปหลังมือ และมอบงานสำคัญให้ทำ วิทูบอกให้รู้ว่าเป็นฝีมือของเธอที่ไปขอให้ท่านช่วยเหลือ โสรวานรู้สึกตื้นตันใจ และขอบคุณที่วิทูพยายามผลักดันช่วยเหลือเขามาตลอด วิทูเปิดเผยให้โสรวานรู้ว่าเธอรักและต้องการเขา แต่แล้วในที่สุดด้วยความสงสารผสมกับความเมาทำให้เขาขาดสติและถลำตัวได้เสียกับเธอ โสรวานรู้สึกเสียใจที่เขาไม่น่าปล่อยใจพลั้งเผลอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และที่สำคัญเขารู้สึกผิดต่อความรู้สึกที่ตัวเองมีกับทันธิกา เมื่อสาวิการู้ว่าวิทูกับโสรวานมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง จึงไปบอกท่าน ท่านจึงเริ่มวางแผนที่จะจัดการกับวิทู โดยติดต่อให้โสรวานไปพบ และเสนอให้ทำงานในตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แต่มีเงื่อนไขว่า โสรวานจะต้องยินยอมให้วิทูมามีความสัมพันธ์กับเขา โสรวานคิดหนักกับผลประโยชน์ที่ท่านนำมาล่อ ความรู้สึกดีชั่วกำลังต่อสู้กัน ท่านตั้งใจมาบ้านวิทู เพราะรู้ว่าทันธิกาอยู่ที่นี่ ด้วยความเมาที่ท่านดื่มมาจากที่อื่น ท่านจึงเผลอลวนลามกอดทันธิกา ทำให้ทันธิกาโกรธมาก ตบหน้าท่านอย่างไม่กลัว ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ท่านทั้งโกรธและอับอายที่ถูกทันธิกาตบ แถมด่าอย่างรุนแรง จึงหมายหัวและหาทางที่จะทำลายเธอให้ได้ ด้านวิทูเริ่มตามติดชีวิตโสรวานจนเขาอึดอัด ไม่ว่าเขาจะไปไหน ทำอะไร เธอจะคอยตามเช็คตลอด โสรวานจะจัดการอย่างไรกับชีวิต และความขัดแย้งระหว่างความก้าวหน้าที่ใฝ่ฝันกับหัวใจ ถ้าวิทูรู้ว่าโสรวานกับทันธิการักกัน อะไรจะเกิดขึ้น ทันธิกาจะทำอย่างไร หากรู้ว่าโสรวานกับน้าสาวเป็นอะไรกัน และถ้าท่านรู้ว่าโสรวานคือผู้ชายคนนั้น ท่านจะจัดการอย่างไร โสรวานจะยอมขายทันธิกาให้กับท่านหรือไม่ ทุกอย่างมีคำตอบในละคร ตะวันตกดิน ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่